เอกลักษณ์ของตนเองไม่เหมือนชุมชนอื่นแน่นอนค่ะทุกท่านมีเพราะว่ามีกลุ่มหลากหลายชาติพันธุ์ทั้งเขมรส่วยลาวนะคะ แต่ทั้งทุกคนนะคะก็สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขเช่นกันค่ะ ซึ่ง เขาจำลองเป็นเรือพระที่นั่งค่ะทุกท่าน เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณจำลองค่ะ ตามมาด้วยนาคหรือพญานาคข้าวทั้ง 5 ชั้นค่ะ เทพีประจำรถนะคะ นางสาวพกามาศโสภาแต่งกายด้วยชุดผ้าไทยตามสมัยค่ะ โดยลวดลายที่ใช้ประดับตกก็จะมีลายกระหนกก้านขด ลายบัวคว่ำบัวหงาย ลายหน้าสิง และลายเชิงค่ะสำหรับขบวนประเพณีแสดงวิถีชีวิตของชาวตำบลไพขลาที่ทุกท่านได้ชมอยู่ตอนนี้นะคะ จะมีเรียมประเพณีของชาวอีสานนะคะ ที่ปฏิบัติต่อกันมาอย่างช้านานนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นตำบลไพขลาเลยค่ะ ประเพณีถัดไปนะคะ ประเพณีสงกรานต์ถ่ายทอดโดยโรงเรียนบ้านโพนม่วงค่ะ
ท่านผอวรพจน์นะครับสร้อยจิตนะครับ ท่านผู้อำนวยการวรพจน์สร้อยจิตและทีมงานโรงเรียนบ้านโพนม่วงนะครับอ่ะสาดมาหน่อยลูกมันร้อนสาดมาหน่อยลูกอ๋ออ๋อเร็วเร็วเร็วเข้าเออเออนะครับอืมท่านผอวรพจน์สร้อยจิตนะครับ จากบ้านโพนม่วงรองเทพศิรินะครับ
ถัดไปนะคะ เป็นประเพณีเข้าพรรษาค่ะ ถ่ายทอดโดยโรงเรียนบ้านขามพลทันค่ะ
โอ้ท่านผอมายืนอยู่ไหนไหนท่านผอสมเกียรติ
ท่านผอสมเกียรติบุญล้อมนะครับมาให้กำลังใจ
เกียรติบัวล้อมนะครับหน่อยมายืนให้กำลังนะครับนี่
วันนี้ท่านจะมาถ่ายทอดคลิปเรียวลง TikTok ลง
โอ้นะครับ
YouTube ท่านด้วยนะครับ
เออลง YouTube แล้วครับท่านมาเองเลยครับนี่โรงเรียนติดถนนนะครับนี่ เออ <laughs> ไม่ธรรมดานะครับนี่ <laughs> ท่านพอสมเกียรติและภรรยานะครับ ของท่านมายืนให้กำลังใจนะครับ
ครับนักเรียนโรงเรียนบ้าน
บ้านโพนม่วงโอ้ไม่ใช่ขามโพนทันนะครับ
ขามโพนทันครับ
ประเพณีถัดไปค่ะ ประเพณีลอยกระทงค่ะ ถ่ายทอดโดยโรงเรียนบ้านไผ่ขลา
โรงเรียนบ้านใบขาท่านผอ
ท่านผอโกวิท
โกวิทศิลานีนนะครับ ท่านผอโกวิทศิลานีนจากไพกลา
พร้อมลอย
สำหรับขบวนรณรงค์นะคะ จะเป็นกิจกรรมรณรงค์สุขภาพค่ะ โดยนางวรรณภามาศเชื่อมั่น ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลไผ่ขลาค่ะ
ครับมาพร้อมกับมาตรมาตรการ
ก็จะมีทั้งป้ายรณรงค์
5 ป 1 ขอนะครับ
รณรงค์ยาเสพติดและ
อ่า
คนคนรุ่นใหม่ต้องห่างไกลยาเสพติด
ครับยาเสพติดต้องพินาศต้องร่วมมือกันนะครับ รักลูกห่วงหลานร่วมกันต้านยาเสพติดนะครับ
เยาวชนไทยห่างไกลยาเสพติดนะครับ บุหรี่ไฟฟ้ามีสารพิษทำลายชีวิตเป็นยาเสพติดอันตราย
และสุดท้ายนะคะ ขบวนแฟนซีค่ะถ่ายทอดโดยกศนนะคะ โดยนางอิสรีบุญมีค่ะ รูปแบบนะคะก็จะเป็นรูปแบบแฟนซีกิจกรรมแฟนซีส่งเสริมการอ่านและยาเสพติดค่ะ
ครับอ่านวันละนิดจิตแจ่มใสนะครับอ่านมากรู้มากอ่านน้อยรู้น้อยหนังสือคือขุมทรัพย์ทางปัญญานะครับ
ชาติก้าวไกลเมื่อเด็กไทยรักการอ่านนะครับ
มาทุกแฟนซีนะครับสโนไวท์ก็มานะครับ
โอ้สโนไวท์ก็มา
คน
อ่าเกาหลีก็มา 안녕 안녕 안녕하세요
อาเซียนนะครับ รถขบวนรถอ่าตำบลไพรขลานะครับ โดยปฏิคมนะครับ ส่งน้ำด้านหลังนะครับไปนะครับ
ยังครับท่าไปไหน.